นักกว่าเดิมออะไรเนี่ยขอต้อนรับคุณชมทางเข้าสู่ไม c ครับเอาชีรอดซีซั่นไม่ใช่ติดปากแล้วเนี่ยเห็นไหมเอาชีรอดบ่อยเกินไปครั้งนี้นะเรามาอยู่ใน diversity นะฮะหนึ่งเลยทีเดียวนะย้อนกลับมาเก่ามากอันนี้ใช้ไอดีแท้จริงๆนะแต่ทำไมสกินไม่ขึ้นอันนี้ไม่ซ่าเหมือนกันนะฮะ cdm ก็คืออะไรนะ คืออะไรสักอย่างเนี่ยจะไม่ได้ใช่างมันเ,เออคือคือ,คอตอนแรกก็นึกว่าจะเข้าไม่ได้แล้วเนื่องจากว่ามันแบบคลาสในการที่จะแบบล็อกอินเข้าแมปอะไรอย่างงี้แต่ที่ไหนได้เนื่องจากว่าเรนเดอร์ดิสแตนต์สูงเกินไปนะฮะแล้วไปอ่านในข้อความหนึ่งฮะเขาบอกว่ามันผิดก,กฎหมายใน1.7นะฮะแต่ว่ามันทําได้ใน1.8เออเราก็เลยแก้ไขมันเออมันก็เล่นได้เลยนะฮะวลคัม เบื้องบนเบกกิ้งเบลส e เบบส์ซิปซิปซิปซิเซิปซิปซิปซ e ป n ิปซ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 บปซิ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 ป r ิปซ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 ิป o ิปซิปซิปริปซิปซิปซิมซิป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 ซิงซิปซิปซิปริปซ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 มปซิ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 ปริปบิปซิปซิปา มันทำไม8มันอยู่แบบเกือบจะกึ่งกลางเลยอ๋อมัน <c oughs> มันมาจาก1.8อ่ะนะฮะโอเค clouds o f ์นะฮะ clouds o f ์นี่ไปที่วิวดีเซตติ้ง clouds clouds อยู่ไหน clouds off นะฮะ brightness เป็น full นะฮะ c l a s ฟ i c fancy maximum 3D ไม่เอา GUI ไม่เอาโอเคเรียบร้อยแหละ บิ g กินนะฮะ Head in and grab the introduction VOO โอ้ยเมาส์มันหมุนเร็วมากเลยอ้าวมาแล้วนะฮะอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยเมาส์มันหมุนเร็วเกินไปปะแบบโอ้ไม่กอดดิวอซิตี้อีสต์ออล i ่ a l ร e เออย i ส์ออลี่แปร์เล็บอินหนะนะฮะอ่ะเอวูอยู่ไหนวูวูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดีมันมีวูอยู่ในนี้ฮะโอ้ยมันลื่นมากเลยผู้ชม แล้วเราจะเอาวูมาจากไหนเหรอตรงนี้ปะ Introduction คือที่ถามว่าทำไมไม่มีสก,กินก็ไม่ทราบเหมือนกันรู้อะไรบ้างไม่รู้เลยนะเยี่ยมไปเลยอืมอืมอูม้อ เราไปที่ดา่านไหนก่อนดีฮะคุณผู้ชมเราไปที่นี่ไหมเอสคาเป้ Escape. ไม่เอาเอาเอาปักปักเอาไอ,าอ,าพากกอา้พากูอ่ะพากูอ่ะลองดูจะยากแค่ไหนคุณผู้ชมต้องติดตามกันนะฮะสำหรับนี้สวัสดีครับบ๊ายบายบิกินอินโทรดักชั่นรี์เฟิร์สทูบางก็โนชิตติ้งหนาวแน่นอนว่าเราจะโกงแน่นอนเอ้ยริชตี้แอนเกนเดอะพิงควูได้ขันแกะเสียมพูวิทอีทแอเวนเมนต์ เช็ค p o issue i s if you fail you will start your อะไรสักอย่างนะฮะเออเร็วๆโอเคกุศลักแล้วนะฮะไปกันเลยว้าวอู้แหมคลาสสิกเหลือเกินอันนี้ง่ายมากนะฮะเนื่องจากว่าคุณผู้ชมฮะมันเป็นถ้าเวลาเราถึงเราจะวางไอ้บ็อกซ์หลักตรงนี้นะฮะมันจะเป็นระดาบเดียวกันนะฮะคุณผู้ชมอ่าเนื่องจากว่ารัวมันสูงนั่นแหละอะไรประมาณนั้นนั่นแหละนะฮะ,ะง่าย เชิบชิบนี่ครับผ้าน,นี่ขายหน้ามากเลยเนี่ยอันนี้กระโดดธรรมดาก็พอไม่ต้องวิ่งนี่ข้าสุกด่านที่สี่รอเนี่ยมันเร็วมากเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหอีซี่อัดอ,อ,อีซี่อีซี่ล้มหลายรอบแล้วตรงนี้อีซี่เห็นไหมบอกแล้วค่ะผู้ชมอีซี่ในดูซี่รีซอตแพ็คเรามีปะเนี่ยโอ้มีด้วยนะฮะมายนายแพก็กอย่าลืมใช้ จึ๊บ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 อะไม่น่าเลยจึ๊บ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 จนั่นเนี่ว่าละจึ๊บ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 จึถึงลอู๋เมื่อกี้แบบขั้นสุดทายนี่เกือบตายลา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 วู้ Oh. Mak. Oh. Hey. Oh. Oh. Super secret. Apa lah? Oh. Music. Ha, music. Pem sieng dang dang. Nah. Oh. Super secret setting. Ah. Oh. กำลังฟังสนุกเดี๋ยวเขาใช้คำว่าฟังสนุกเขาเรียกว่าฟังเพาะหรือเปล่าโอ้โหเก่งมากตึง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 ยึงยึงายาเราต้องต้องวิ่งจะกระโดดจากตรงนี้ฮะ

นี่ไม่ได้เออ What are you doing there อ๋อมันมันปรับอย่างงี้เอามันปรับซูมไม่ได้ไม่เหมือนปัจจุบันเนาะแล้วเองไปทำอะไรโรงันเพราะมากนะฮะผู้ชมเนอะมีเสียงของอะไรนะ Kristen นฮะ อยา่าไ,ไ,ไม่รู้ว่าทำทำไมโวยวายเนาะไอ้ชึ <c oughs> บอยนะ่างงี้นะฮะเดินเป็นบันไดลิงนะฮะไอ้ติดบันไดอ่นะเอาออกไปดิ <c oughs> ไอขามาต้องใช้ไอขากลับอ่ะไม่ต้องใช้เอาออกไปดิเราจะมายังไงนะ่ะ ชิบฮะชิบกดชิปไอ่กดจับนผู้ชมถ้าสมมติว่าอยากแบบไต่บันไดค้างเอาไว้นะฮะแนะนำคือมันเป็นเทคนิคอะเนาะว่าให้กดชิปฮะกดชิปอ่าอ่าทำให้ดูก็ได้นิดนึงนิดนึงนี่กดชิบฮะมันจะหยุดอย่างนี้เลยทีเดียวนะฮะอ่าเออดมันหลอกดาวคุณหลอกดาวดาวเป็นใครนั่นน่ะสิเนาะ อุไมวะโมชินเดรูนานนี้อุไมอีวะโมชินเดรูแบบสำเนียงไปแล้วนะฮะเละแล้วนะฮะชื้นนะ,ะอันนี้จะเป็นวิธีการไต่น้ำที่ก็สุดยอดดีเหมือนกันนะฮะ ต้องขึ้นมาบนสุดนะฮะเนี่ยถ้าถ้าเมื่อกี้ไม่บนสุดนะก,ก็ก็มีสิทธิ์ที่จะร่วงได้นะฮะนะให้อยู่บนสุดอย่างนี้แล้วก็วิ่งไปนะฮะโอ้โหอีกนิดเดียวนะเกือบจะเสียชีวิตกันทีเดียวนะฮะชิบเกือบแล้วเอาเลยนะไปชิบอ่าขึ้นไปบนสุดเพื่อความสบายจุยนอ้อด่านน้ำแข็งนี้มันก็จะลื่นนิดนึงนะฮะ คุณผู้ชมฮะโปรดส่งตัวดีๆนะครับคุณผู้ชมไล่ตึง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 เฮ้ยตึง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 เฮ้ยอะไรเนี่ยตึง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 น้ำแดงทำได้ไงเมื่อกี้ Đừng, tinh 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 ai tinh tinh ai tinh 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 đi đi tinh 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 nè, tinh tinh ชิบชิบชิบึงเด็ดเกือบกดแล้วไม่เอาไม่เอากระโดดแบบคนปกติทั่วไปเขาทำกันบ้างเฮ้ยเดินดีๆฮะคุณผู้ชมเดินดีๆยุดถอยห่างและดึงสติกลับมานะฮะท่านพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายหลายแลวอ้าวไปดด้ยกัน เราต้องรอบไปด้วยกันอ่ะใส่เทชเชอร์แพ k แบบเฟสฟูลนิดนึงนะฮะหนึ่งจนะุดสิบหกใสไปเลยฮะห <c oughs> นักกว่าเดิม <c oughs> อะไรเนี่ยโอยก๊อดรุนแรงมากหนึ่งจุดสิบห้าล่ะก็รุนแรงเหมือนกันนะ้าเป็นกู๊ดมอร์นิ่งนี่ก็คลาสสิกเลยเนี่ยตรงนี้รุนแรงด้วย ตอกันนะฮะอาเชิบบูยังรอดนะฮะรอบนี้สุดยอดอยจริงๆเลยเนาะอาเชิบบูอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวต้องกดชิปนะฮะวิ่งเสร็จพุบก,กระโดดกดชิปนะฮะมันจะได้ไม่วิ่งเลยไปในนะับเอยอ,อย่างนั้นแหละแล้วก็อโอเคมา,าชิบชิบไม่ได้ยากอะไรหรือเปล่าเนี่ยอะ ปุ๊บปุ๊บหล่นปั๊บเลยแง yeah. อ้าวพังชึบชึบอึบโอ้โหเอ้าชึบกระโดดไม่ไปอะ่ะอ้าวอาชึบอ้าชึบอย่างนี้อย่างนี้อ่ะต้องอยู่ตรงม,ม,ม,มนะุมๆนะฮะริมๆแล้วก็กระโดดไปเลยอู้รอดอยู่อยู่ต้องม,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 มุมๆุ มุมอะไรล่ะอย่ต้องมุมมุมเอ๊ะเฮ้ยเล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 ยนะมุมมุมนะคมุมมุมบอกเลยว่ามุมมุมอ่าเห็นไหมมุมมุมเออมุมมุมเออมุมมุมเออไอ้ยอีนิดเดียวมุมมุมะฮะมุมมุมจำไว้มุมมุมตรงนี้เออกระโดดเลยอย่างงี้อ่ะกระโดดกระโดดไม่ไปอ่ะ มุมมุมโอ้ย<ไว>อันนี้เกินมุมมุมอ่ามุมมุมเออมุมมุมชิดขอบชิดขอบไว้ชิดขอบเออนั่นแหละโอ้ยากแฮะไอ้ยะนี่อ,อาชิพนแ๊บแน่เรานี่ต้องกระโดดอย่างสม่ำเสมอภาคนะฮะฮะสม่ำเสมอภาคคืออะไร อย่างนี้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 เย่เย่เ yeah. yeah. อาเฮ้ยชืบแล้วเราวิ่งไปเลยล่ะไม่ได้ฮะถ้าเราวิ่งไปเลยไม่ได้หรอไม่ได้ยศอย่าหยุดกับอากาศนะบอกเลยชืบชืบเฮ้ยเฮ้ยอโอ้โหคุณผู้ชมอีกไกลอะ่ะ ใช้พึ่งสายศาสตร์มนดำเอ้ยพึ่งสายศาสตร์มนดำในเกมไมค a f t คืออะไรนะฮะก็คือทับเกมหมดนะฮะบอกเลยมันทับไม่ได้มาเอ้ย <c oughs> เอยเอชืบเราจะไม่โกงฮนะเนื่องจากว่าเราเป็นคนดีนะฮะจังหวะนี้เ oh อ้าไม่กัดเนสเซอร์ บมูยากอะอะไรเนี่ยโอ้โหใหม่ก็เดินได้ไหมโกงเอาได้ไหม <c oughs> คุณผู้ชมอย่าทำตามแม่นขาดอย่าลองเรียนแบบเออแล้วว่าแต่วิธีขึ้นล่ะ <c oughs> ถ้าเดินแล้วขึ้นไม่ได้นะ <c oughs> เหมือนเขาเขารู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีคนแบบเราแน่นอนนะฮะเขาก็เลยกันเอาไว้ไม่ให้เราขึ้น ใช่ไหมใช่ผู้ชมมาถึงแล้วขึ้นไม่ได้เดินกลับเรานี่เป็นคนดีแล้วเกินเนาะหาคนดีแบบนี้ที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะเนี่ย <S <S ยาวๆไปสุดขอฟ้า <S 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 จะไปถึงสุด สิบห้าเยสิบห้าเธอนะอย่าติดที่สิบสามเลยขอร้องได้โปรดปิดปีดกดชิปดีกว่านะปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินชิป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 อีกทีเดียวครับคุณผู้ชมชิปชิปชิป เชิบอปาขาแล้วมีอะไรไหมไม่น,น่าจะมีนะฮะเออ,อเกือบแล้วเชิบอย่างนี้เลยฆ <c oughs> ่าเลยเป็นคนดีนะฮะมันมันให้เราทำได้นี่อ,อันนี้เกินอันนี้เกินอันนี้เกินไปไกลเลย อันนี้เกินไปไกลมากระวังฮะระวังกระโดดขึ้นกระโดดไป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 ร้อยไปร้อยไปร้อยแบงค์ร้อยเอ,อ้ยไปร้อยไปไป <c oughs> ป้ายร้อยชนร้อยขึ้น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 เอ้ยขึ้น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 คุณผู้ชมฮะเรามี resource hacks มานำเสนอนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยสำหรับเวอร์ชัน1.7.2สกินสกินก็สวยดีนะหรือเปล่าอ้อย อ,อย่าทำร้ายกันซิเราเป็นเพื่อนกันใจเย,นยน็นๆค่อยๆคุยกันหรือไม่คุยกันก็ได้แล้วแต่ชึบนะฮะอับบู้ยเกือบๆเกือบๆเกือบๆจะตายแล้วเนี่ยรีเลือดวกันโอเคย่มเวลีกูดนะฮะ แม่เรานี่เก่งจริงๆนะฮะคุณคุณผู้ชมฮะตอนนี้ที่เรายังไม่ขยับมาเนื่องจากอะไรรู้ไหมฮะเรากำลังชาร์จแบตอยู่นะเออดีนะฮะทำทำหลายๆอย่างพร้อมกันไปด้วยนะฮะคนดีไปสิแกชาร์จอชบอชบชบนะฮะเราจะกระโดดข้ามคันเนื่องจากมันกระโดดได้นะฮะย่ยิยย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 ย โอ้โห oh. อะไรเนี่ย oh My God oh My God นี่พลาดในแต่ก้าวแรกเลยเหรอไม่ใช่ละมันต้องมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิคพักกู้เย่ Yes ma'am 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 เป็นไกรไม่ติดหัว เวลกูนเปลี่ยนรีซอร์แผงดีกว่ายังมีเวลานั่งเปียนอีกเฮ้ยตะกินโอเคอยู่เอ้ยก็ได้ใช้ได้อยู่ไม่ได้แย่แหละชึบชึบชึบอชเชิบมันติดหัวใครเขาได้เอาออกไปที เอาใหม่นะฮะเอาเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอโอ้ใหม่กคุณผู้ชมฮะเรามีกิจกรรมร่วมสนุกมาให้คุณผู้ชมนะฮะนับมาว่าจำนวนครั้งที่ตายเนี่ยมีเท่าไหร่นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมีรางวัลให้นะฮะนั่นก็คือคำว่าเย้ถูกต้อง <laughs> คุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะฮะ จริงๆอะเนี่ยเราจะทำยังไงให้ไม่ติดหัวเดี๋ยวทงางไหนไม่ใช่หรอเนี่ยมันติดหัวเนี่ยมันติดหัวเอาไงดีฮะคุณผู้ชมมันต้องโกงใช่ไหมใช่ฮะคุณผู้ชมเราต้องโกงแล้วแหละจังหวะนี้นไหนๆเราก็พูดเรื่องสาระกันเถอะนะฮะว่านี่คืออะไรนะฮะ ผู้ชมอาจจะงงว่าไอ้สีขาวๆไอ้ก้อนบล็อกๆเนี่ยมันคืออะไรนะฮะจริงๆแล้วมันคือก้อนเมฆฮะหรือเปล่าไม่รู้นะฮะคือเขาอาจจะพยายามสื่อว่ามันคือก้อนเมฆก็ได้มันคือก้อนเมฆนะฮะเนี่ยครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าถ้าสมมติว่านับจำนวนครั้งที่ตายได้เนี่ยนะเอาไปแทงหวยได้เลยนะฮะรับรองว่าถูกชัวร์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เออถ้าถูกจริงก็เอามาบอกเอามาแบ่งกันด้วยนะ

ไป Don't stop เอาละโอ๊ยทำไมกระโดดเกินหน้าโดนกระโดดเกอนอ่ะก็จะบอกว่าคุณผู้ชมผมก็เห็นใช่ไหมตายเลย คุณผู้ชมก็ต้องทนสกินสตีฟนี้ต่อไปแล้วกันนะฮะเนื่องจากว่าเออเหมือนจะไมค้าจะไม่รัวรุ่นเก่าแล้วนะฮะกระโดดเสร็จปุ๊บก,กดชิปนะฮะเซ็งเลยเอา้า My God เก่งจริงๆเลยเราเนี่ยนะฮะก็ทนสกินสตีมเหมือนกับว่าไมค a า t เนี่ยเขาจะไม่อัปเดตสำหรับไมค f ารุ่นเก่าแล้วนะฮะซึ่งอันนี้เป็นเวอร์ชันตัวเกม1.7 จุดสี่ฮะเก่าไหมเก่ามากนะฮะใช้เมมแค่แบบ2กิกก็แบบเหลือเฟือเนาะมาค้าเวอร์ชันแบบเก่ากึกขนาดนี้นะฮะสองกิกนี่แบบเหลือเฟือเออเงียบๆๆๆยบต้องใช้สมาธิ รุบตายไปเท่าไหร่เนี่ยอ่าเย,ย่ใส่เข้าไป้ายดวงไหนฮะพากลัวพากลัวพากลัวอยู่นี่นะฮะ <S <S โอ้โหแหลกกันเลยทีเดียวนะฮะไปะต่อไปไปด่านอะไรกันดีครับคุณผู้ชมเอ๊ะเดี๋ยวดูเวลาก่อนว่ารา,รายการเราเหลือหรือเปล่านะฮะ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะฮะคือเนื่องจากว่ารยการเวลารายการเราเหลือ,รรอตั้ง10นาทีแหนนะฮะ,ะ oh. ก็ถือว่าจบคลิปเลยแล้วกันนะฮะเ oh. นื่องจากว่าเราไม่รู้จะเออคือเราอยากจะแบบแบ่งแยกให้ชัดเจนเลยนะฮะว่าเนี่ยอะไรเนี่ย introduction คือตอนนี้นะฮะสำหรับ เอ่อดานนี้อีกตอนหนึ่งสําหรับอีกด่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะแบ่งแยกให้ชัดเจนนั่นแหละเออก็เราต้องการแบบน,ะะนั้นนะฮะเนื่องจากแล้วเราก็จบคลิปเพียงแค่นี้เลยแล้วกันฮะกับตอนที่1ผ่ากลัวนั่นเองนะฮะขอบคุณคุณที่ติดตามรับชมรายการเอ่อรายการนั่นแหละนะฮะสารายามเช้าหรือไม่ได้ลงสารายามเช้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะคือตอนที่อัดคลิปยังไม่ได้วางแผนอะไรเลยนะฮะอ่ะแบบว่าพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะซึ่งจะเป็นการผสมพันธุ์อะไรติดตามกันในตอนหน้าสำนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ